คลิปวันนี้นะครับก็คือเป็น vlog นะครับใน1อาทิตย์สุดท้ายที่ผมไปโรงเรียนนะฮะ
ตอนนี้ ตี 3จะบอกว่าผมเผลอหลับตรงโซฟา
Spider Sense ครับ Spider Sense ครับปวด
สวัสดีด้วยครับผมขิงจาก freetime และคลิปวันนี้นะครับก็คือเป็น vlog นะครับใน1อาทิตย์สุดท้ายที่ผมไปโรงเรียนนะฮะคือติดตามชีวิตผมไป1อาทิตย์นะครับซึ่งจะมีส่วนใหญ่จะเป็นคอนเทนต์ที่ไปโรงเรียนแต่ว่าพอดีเนี่ยอาทิตย์นี้เนี่ยผมได้ไปจันทร์อังคารพุธหยุดพฤหัสไปนะฮะแล้วก็หยุดยาวนะครับก่อนสอบเลยก็คืออาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่เราจะสอบปลายภาคแล้วก็จะปิดเทอมเพื่อขึ้นม.5 กันนะครับก็ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นชีวิตประจำวันที่มันจะซ้ำกันซะส่วนใหญ่ก็คือตื่นนอนกินข้าววันไหนที่ไปโรงเรียนก็ไปโรงเรียนเลิกเรียนกลับบ้านมาผมก็ซ้อมนะฮะแล้วก็แค่นั้นแหละแล้วก็อาจจะมีไปเดินเล่นกับหมาผมนะครับก็คือไอ้แจ็คกี้นะฮะถ้าใครเคยดูคลิปสมัยแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าผมมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะฮะชื่อแจ็คกี้ก็ส่วนใหญ่นะฮะชีวิตประจำวันก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าที่ผมจะใส่ในคลิปนี้นะวันจันทร์เนี่ยมันอาจจะมีเยอะหน่อยเพราะว่าผมจะเอาสิ่งที่ผมทำเนี่ยมารวมกันทั้งหมดก็คือเหมือน1วันเต็มๆถูกไหมแล้วพอวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยที่มันทำอะไรเหมือนกันเนี่ยอย่างเช่นกินข้าวอาบน้ำหรือซ้อมเปียโนหรือซ้อมกลองอะไรเงี้ยผมจะไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาคลิปมากเลยเพราะว่าผมขี้เกียจตัดนั่นเองซึ่งคนดูก็จะไม่สนุกเพราะว่ามันก็จะเห็นอะไรซ้ำๆเดิมๆไปนะครับโอเคเราไปเริ่มใช้ชีวิต1อาทิตย์กันเลยครับวันจันทร์ก็ไม่มีอะไรครับก็กินข้าวเช้าเนี่ยเป็นโจ๊กนะฮะแล้วก็เดินทางไปโรงเรียน ที่โรงเรียนเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรเหมือนให้นักเรียนนะครับตรวจ ATK อยู่แล้วก็คือเหมือนเขาจะให้ครูประจำชั้นเนี่ยก็เหมือนส่งชื่อเพื่อไปตรวจ ATK นะผมก็ได้ไปตรวจ ATK ครับวันจันทร์เลยใช่ไปตรวจวันจันทร์เลย
นี่ครับ สภาพ เรียบร้อยฮะ โอ้ ขี้มูกไหล <laughs> น้ำตาไหล
ก็ตรวจเสร็จนะครับแล้วก็เรียนปกติเลยฮะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวเที่ยงมานะเพราะว่าลืม
อะ ขิง
What?
What's your name?
วันนี้นะคะเราก็ ครูก็พามาไหนนะ มาชม
มาชมธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำสะอาดนะคะ ครูกำลังพิสูจน์นะคะ ว่าน้ำกินได้หรือเปล่า กินละตายกินละตาย อ่ะโหนโชว์
หินโหนดิ
โหนโชว์โหนโชว์แบบท่าเนี้ย
กูอีกแล้วเหรอ ไม่เอา
อุ้ยเราไม่เคยเดินมาเลยนะคะ
ทาซานทาซาน
อ่ะ ขิงกระโดดกระโดด
ทาซาน
พอมาตอนเย็นเนี่ยตอนที่กำลังจะเลิกเรียนฝนก็ตกนะครับฝนตกแบบตกจนน้ำท่วมโรงเรียนอ่ะ
นี่เชี่ยฝนตกไอ้สัสเนี่ยครับ ฝนตกครับ
อร่อยครับ
เนี่ยครับ
อร่อยครับ
บราวนี่อร่อยเพราะครูแจกฟรี
ของฟรีอร่อยหมดทุกอย่าง
ใช่ ของฟรีอร่อยหมดใช่ไหมน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมน้ำท่วมคุณแบงค์ครับคุณแบงค์เราจะไปนั่งตรงไหนครับคุณแบงค์
เหมือนลืมอะไรสักอย่างหนึ่งไปในชีวิต
ลืมสมองลืมสมอง แบงค์พรุ่งนี้เรามาลงรีวิวโรงเรียนกันไหมก่อนที่เราจะปิดวันพุธเนี่ยฮะ
เออว่าปิดวันพุธนี่ว่ะ
วันพุธเราหยุดไงไปครับไปครับไปครับ
ไป let's go บดิน
ไปไหนเนี่ย
เดินเล่นไงเราจะไปไหน
ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็ซ้อมครับซ้อมกลองนะครับแล้วก็แค่นั้นแหละ ใจเย็นก่อน พอซ้อมกลองเสร็จเนี่ยผมก็ได้พาไอ้แจ็คนะครับแจ็คกี้เนี่ยไปเดินเล่นช่วง สองทุ่มครึ่ง นะครับพอไปเดินเล่นแล้วก็ผมก็มากินข้าวเย็นวันจันทร์เนี่ยผมจะมีเหมือนดูละครกับแม่จริงๆก็ไม่ค่อยอยากดูหรอกแต่ว่าก็ดูไปมันยังไม่มีอะไรทำนะตอนนั้นก็คืองานกงานการก็ไม่เคลียร์นะฮะก็นั่งดูละครไปชิวๆแล้วพอดูละครเสร็จแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำ แล้วก็ทำการบ้านนะครับช่วงดึกจริงๆเนี่ยผมควรทำตั้งแต่ตอน สองทุ่มครึ่ง แล้วเว้ยแต่แบบ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนแบบสมองมันชอบแบบคิดอะไรออกช่วงแบบ สี่ทุ่มเป็นต้นไปอ่ะผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะแต่เป็นแบบนี้แล้วทำไงอ่ะพอทำการบ้านดึกก็นอนดึกแต่ตื่นเช้าไง โอ้ยทำไมงานมันเยอะจังวะ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของวันอังคารเนี่ยผมก็ไปโรงเรียนปกติครับแต่ว่าระหว่างที่ผมเรียนอยู่เนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับ
เห็นนะเห็น Spider Sense ครับ Spider Sense ครับปวดขี้
เฮ้ยระวังวิ่งแล้วหลุดนะเว้ย
นั่นแหละฮะผมปวด แล้วก็ใครจำเมื่อวานได้ไหมเมื่อวานที่ฝนมันตกนะครับเพื่อนผมเนี่ยไอ้แบงค์นะครับไอ้แบงค์เนี่ยมันก็เอาร่มมาซึ่งวันอังคารฝนไม่ตกแต่เอาร่มมามันก็เลยกางร่มประชดชีวิตฮะ
กางร่มทำไมครับกางร่มทำไมครับ
ฝนตกเดี๋ยวฝนก็ตก
กางร่มทำไมครับเอาร่มมาฝนไม่ตกไม่เอาร่มมาฝนตก
เออนั่นแหละ กลางย้อมใจเลย
ถ้าใครสังเกตนะครับทุกคนจะเห็นว่าตั้งแต่วันจันทร์แล้วเนี่ยไม่มีเพื่อนผู้ชายคนอื่นเลยนอกจากมีผมกับไอ้แบงค์ในห้องนะครับคือโรงเรียนผมเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มถูกไหมก็คือแต่ว่าสลับกันเรียนเป็นอาทิตย์นะคือห้องผมเนี่ยผู้ชายมันน้อยนิดเหลือเกินผู้ชายมันมีประมาณ 7-8 คนซึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีแค่ผมกับแบงค์ครับ2คนที่เป็นผู้ชายก็คือทั้งห้องมี36คนห้องละ18กลุ่มผมกลุ่มหนึ่งมีผู้ชาย2ที่เหลือผู้หญิงครับ16คนผู้หญิงหมดเลยแล้วกลายเป็นบุคคลที่หล่อเหลาที่สุดในห้อง ไม่หล่อได้ไงมีแต่ผู้หญิงไงมีผู้ชาย2คน นะครับก็พอวันอังคารจบลงเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะนอนดึกเนี่ยที่นอนดึกเพราะว่าวันพุธมันเป็นวันมาฆบูชามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็เลยนอนดึกครับต่อไปเป็นวันพุธนะครับทุกคนคือวันพุธเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนถูกปะก็มันก็จะมีเหมือนงานบ้านเล็กๆที่เราต้องทำนะฮะ ก็คือมีดูดฝุ่นแหละแล้วก็มีกรอกน้ำมีกวาดบ้านนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะถ่ายแต่ดูดฝุ่นเพราะว่าเมมมันเต็มใช่เมมเต็มบ่อยๆเพราะคลิปดองมันเยอะฮะทุกคนที่ทุกคนได้ดูเนี่ยไอคลิปที่ไปโรงเรียนเนี่ยผมถ่ายมาตั้งแต่ เสียงหลง ผมถ่ายมาตั้งแต่ก่อนปิดเทอมอาทิตย์หนึ่งถูกไหมก่อนจะได้ลงเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยก็ผ่านไปหลายอาทิตย์แล้ว แต่ว่าวันพุธเนี่ยมันมีอย่างนึงที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าเราก็ต้องทำงานค้างที่เรายังค้างไว้นะครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราจะมาวันนี้วันพุธนะฮะเราจะมาทำงานครูงานประดิษฐ์นะครับเขาสั่งตั้งแต่ชาติที่แล้วแต่ผมเพิ่งมาทำเพราะว่า หลอดไฟเพิ่งมาส่งก็นี่เราจะมาแกะทำกันนะครับ นี่ครับทุกคนเสร็จแล้ว นี่ทุกคนธรรมดาซะที่ไหน
สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะนอนแล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนด้วย ให้ตายตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลา <laughs> ตี 3เราจะทำการง่ายๆก็คือกดปุ่มนี้ซะ แล้วก็นั่นเลยฮะ เราไปนอนกันดีกว่า
ต่อไปเป็นวันพฤหัสนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยทุกคนจะได้เห็นว่าโรงอาหารที่โรงเรียนผมเป็นยังไงเพราะว่าผมเพิ่งได้เอากล้องไปถ่ายตรงโรงอาหารนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยไอ้แบงค์มันว่างพอดีนะฮะ
ไปกินข้าวครับน้องๆ
มีกระเป๋าตังค์ครับ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
สุดหล่อกินก๋วยเตี๋ยวในโรงเรียนลุงแบงค์ถ่าย
วันนี้จะมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือครีมนะฮะครีมเป็นเพื่อนผมเองแล้วระหว่างที่ผมกำลังกินนมเปรี้ยวอยู่เนี่ยไอครีมมันก็เอาของมาให้กินนะฮะ
แล้วมันซื้อมาทำไม ทำไมต้องเป็นผู้รับกรรมเนี่ยวะ ฮะ
อร่อยอ่ะ กูดกูด
มันหื่นเนาะ
เอาไหม
มันแปลกๆเว้ย
นะ
กูดกูดกูด
โน
กูดกูด
ช่วงนี้แบบโหไขมันประมาณเท่านี้
มันเป็นไก่เหรอ
เหมือนแป้งผสมอะไรไม่รู้อะ
แป้ง ลุงแบงค์ถ่ายสุดหล่อกินไก่ทอด
นะก็นั่นแหละอย่างที่เห็นไปนะฮะก็ครีมนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งเลยนะครับขอ spoil นะครับทุกคนจะได้เห็นครีมมาออกคลิปกับเราแน่นอนแต่ว่าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยรอติดตามชมได้เลยนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดต่อกำลังเรียบเรียงอยู่นะฮะทุกคนรอดูได้เลยน่าจะอาทิตย์หน้านะครับต่อไปในวันพฤหัสเนี่ยพวกเราเนี่ยได้ทำงานชิ้นสุดท้ายด้วยกันนะครับก็คือจัดบอร์ดของห้องนะครับแล้วเพื่อนผมแต่ละคนเนี่ยบอกเลยดีๆทั้งนั้นฮะแต่ว่าวิดีโอที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้นะฮะอาจจะมีคำหยาบนิดนึงไม่รู้นิดหรือเปล่าแล้วแต่น่าจะเซ็นเซอร์หลายคำอยู่ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยฮะ
ไม่อยากยืนนะเอาจริง ทำงานแค่ไม่กี่คน
ธรรมดา
ธรรมดา
What the fuck? ไอ้เหี้ย
ขิงตกใจ
พ่อมึง
ถามขิงตกใจแรงมาก
นั่นแหละฮะทุกคน จะบอกอะไรว่าเพื่อนผมมีแต่ดีๆหลังจากที่ผมกลับมาจากโรงเรียนนะทุกคนแล้ววันพฤหัสผมมีเรียนกลองนะครับครูมาสอนที่บ้านแล้วทีนี้พอเสร็จมันก็เหนื่อยถูกไหมผมก็ได้เคลียร์งานไปด้วยแหละส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้อัดไว้นะครับแล้วก็ผมกำลังตัดต่อคลิปอยู่แล้วเหมือนแบบตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ render คลิปอะทุกคนเข้าใจไหมคือ render ผมก็ต้องเปิดโน้ตบุ๊กทิ้งไว้แล้วก็ต้องรอให้แบบมัน render เสร็จนะครับแล้วถึงจะกด export ได้นะคือเข้าใจไหมว่ามันเหนื่อยผมก็เลยแบบนอนแบบบิดขี้เกียจอะบนโซฟานอนไปนอนมาก็นั่นแหละฮะ
ตอนนี้ ตี 3จะบอกว่าผมเผลอหลับตรงโซฟาตอนแรกนั่งทำงานอยู่น่าจะ5 ทุ่ม กล่าวว่านอนยืดเส้นรู้สึกตัวที ตี 3:50สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับตอนนี้เวลาเดี๋ยวปรับแสงก่อน ตี 4:12 นาทีโอ้ my god โอ้จริงๆผมก็จะไม่อาบน้ำเลยเนี่ย ใช่อาบน้ำแหละมันนอนไม่หลับอยู่ผมก็นอนหลับผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลย ใช่ยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วประเด็นคือหลับแบบหลับเลยนี่ครับทุกคนเผื่อใครไม่เชื่อนะตอนนี้ตี 4จริงๆผมไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรเนี่ย ไปหานอนตี 4แล้วเพื่อนรัก บ๊ายบาย
ต่อไปเป็นวันศุกร์ซึ่งวันศุกร์เนี่ยมันโรงเรียนปิดแล้วไม่เชิงปิดแต่ว่าเขาให้หยุดแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือเพื่อสอบถามว่าผมอ่านไหม ก็อ่านเลยแต่แบบอ่านนิดเดียว ไม่อย่าเรียกว่าอ่านเรียกว่าตัวหนังสือผ่านตาแต่ว่าก็จำเท่าที่จำได้ก็วันศุกร์นะครับทุกคนก็เป็นวันที่เราว่างถูกไหมแล้ว ผมก็ได้ทำการซ้อมเหมือนเดิมทุกอย่างกินข้าวอะไรปกติแต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนไปคือผมเคลียร์งานเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็เลยทำการตัดต่อคลิปแต่ไม่ใช่คลิปช่องนี้นะครับเป็นคลิปอีกช่องหนึ่งที่ผม ทำ drum cover นะครับก็สามารถไปดูได้
ตี 2:35โอ้โหใช่ตอนนี้เราตัดคลิป cover กองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากดูเนี่ยก็สามารถไปดูได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมใช่ เดี๋ยวงั้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอหลังเรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วกันเจอกันครับผมไปนอนแล้วไม่ไหวง่วง
ต่อไปเป็นวันเสาร์นะครับทุกคนวันเสาร์เนี่ยผมได้ทำการเข้ากิจกรรม Open House นะครับของมหาวิทยาลัยดุสิตธานีมีใครรู้จักแล้วก็คือมันเป็นออนไลน์เนาะเหมือน meeting ออนไลน์แต่ว่ามันเป็นแอปอะไรเว็บอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันก็ขออภัยด้วย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
เต้นยังไงอ่ะพี่ลูกปัด
ที่หนูอยากใส่
เราเข้ามาเวิร์กช็อปได้แล้ว สุดยอด โอ้ โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับ Open House ก็มีประมาณนี้แหละเนาะตอนนี้ประมาณ 5 โมงนะครับคลิปที่ผมตัดเมื่อคืนนี้ก็ได้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สามารถไปติดตามได้ที่ช่องด้านล่างนะครับผมโอเคตอนนี้เราจะไปเก็บตำลึงหลังบ้านกันเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูนะฮะเราจะไปเก็บกับแม่นะครับ
ผมก็ทำอะไรให้เรียบร้อยอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาซ้อมเปียโนปกติทุกวันก็ผมก็ซ้อมเปียโนก่อนนอนนะเพราะว่าผมมีเรียนเปียโนเนี่ยวันอาทิตย์ พอหลังจากที่เราเรียนเสร็จเนี่ยเราก็กลับบ้านครับกลับบ้านมาก็ กินข้าวปกติกินข้าวเที่ยงนะครับแต่เป็นข้าวบ่ายเกือบข้าวเย็นแล้วแหละแล้วก็ได้ทำการ ขึ้นมาตัดคลิปช่อง freetime ครับ
สวัสดีทุกคนครับตอนนี้เวลา 5:48 นะครับก็จริงๆเรากลับมาจากเรียนเปียโนตั้งแต่ตอนบ่าย 2นะครับแล้วก็ผมก็นั่งตัดคลิปช่อง freetime ยาวตั้งแต่บ่าย 2จนถึง 5:48 ถามว่าตัดคลิปอะไรนะฮะก็เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง จริงๆอ่ะมันเพิ่งได้ตัดเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปโรงเรียนแล้วก็มันมีงานแบบ งานอื้ออ่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมจะเนี่ยเดี๋ยว 6:30 ถึงทุ่มนึงเนี่ยผมจะกินข้าวผมไม่คิดว่าคลิปนี้มันจะเหนื่อยขนาดนี้นะเนี่ยโอเคไปปั่นงานครับ
จากนั้นนะครับก็ตัดคลิปนอนแล้วก็เป็นวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่จะได้ปิดคลิปนี้สักทีนะผมบอกเลยตอนแรกผมคิดว่าคลิปนี้มันจะแบบโอ้ยชิวๆแค่เอากล้องมือถือไปถ่ายโชเชโชเชตัดลงโอ้โห footage เป็นร้อยวันจันทร์เนี่ยผมก็ได้ทำกับข้าวปิดท้ายนะนี่เนี่ยมีอัปเกรดมีทำกับข้าวด้วย <laughs> ก็มันไม่ได้ยากครับก็ทำข้าวผัดกินนะฮะตอนเย็นพอทำกินอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็ขึ้นมาตัดต่อคลิปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ1อาทิตย์ของผมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็โอ้โหดูขอบตาดิ อาทิตย์เนี่ยจะนอนดึกเป็นพิเศษเพราะว่าใกล้สอบแล้วนะครับ อีกประมาณ 3-4 วันใช่สอบแบบสอบอะสอบเลยอะสอบปลายภาคแล้วก็ปิดเทอมนะครับ เพราะว่าโควิดก็เลยได้เรียนแค่แป๊บเดียว แล้วก็ม.5 เลยงงไปหมดแล้ว ประมาณนี้สำหรับ 1 อาทิตย์ก่อนปิดเทอมแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันที่คุณว่างและผมว่าง ไว้เจอกันครับสำหรับนี้ก็สวัสดีบ๊ายบาย ไปนอนจ้า คลิปนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดองงาน บ๊ายบาย